โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผมเจมส์เซทีวีกันอีกเช่นเคย และคือในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปจกปูนนะ เนื่องจากเป็นช่วง free day นะทุกคน นะเดี๋ยวเราจะไปจกปูนกับหลาน Delayz ทุกคน เขามีกีตาร์ในหลังเลยดูดิ ออกซิ่งจกปูน แค่อย่างโหดบอกเลย นี่ยอลูเอาเรื่องความ เกือบเกือบเกือบเอาเอา เอ่อ เฮ้ยได้อยู่
ไม่เกี่ยวแล้วนะ ไม่เกี่ยวหรอก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมเอ่อถึงที่จกปูนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนก็ไว้เจอกัน เอ้ยลืมบอกขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะผมเจอจุดจกปูนแล้วอยู่ตรงนี้ โอเค ได้ปะ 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 เอาเรื่อง ติดติดติด ติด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 รอรอรอหนึ่ง สวย
เขียนไว้ให้หนูได้ไหมเดี๋ยวมาให้พี่เซมอนเกม
จะเอาอยู่ ไม่จะเอาอยู่ ไม่
เอาให้พี่เซมอนเกมเว้ย
โอ้เราน่าจะมีกันตีกันแดงวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า Let's go man โอเคทุกคนเราก็เจออีกจุดหนึ่งแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย พลาดเฉย
น้ำอะไรได้ยังไงหรอ
ไม่ไม่นะไม่เห็นจุดอ่ะนะไม่เห็นจุดไอ้นั้นมันของมันนะรู้สึกมันมันจางมากกลมกลืนกับปูนมากเลย เอ้ยทำไมวิ่งออกไม่ได้ช้าว่ะ เอ้ยช้าว่ะ จุดไม่จุดไม่จุดไม่
มันไม่ค่อยมีที่ใครชอบไม่รู้ไปตรงไหนกัน
โอเคทุกคนก็ไว้เจอกับอีกสถานีหนึ่งแล้วกัน โอเคทุกคนเราเจออีกจุดหนึ่งแล้ว ไม่ได้ไม่ได้มีคนจกแล้วมีคนจกแล้ว มีคนจกเลยอยู่เอ้า เอี่ยงวะ ไม่ติดเฉย มันบั๊กนะเนี่ย ทุกคนดูไม่งสารทิ้งกูแล้วเน็ตไม่ระเบิดทุกคน
นิดนึงหลงทาง
โอเคทุกคน มีคนหลงทางแล้วหนึ่ง อ่า อีกจุดหนึ่งใช่ไหมแถวๆนี้ใช่ไหม อืม รู้สึกว่าไม่ใช่เน็ตผมแล้วทุกคน นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห เน็ตมีความระเบิดมากทุกคนนะ โอ้ย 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 ไม่ตายแต่ซาร่า ฮะ ตกใจเกมมิ่งวาร์ปได้เช็ดเค มีคนลืมไปหนึ่ง
พี่หนูว่าหนูหลงทางผมเรียกว่าซอยไหนอะ
เอานั่นดิ ซอยไหนล่ะ หาที่รออะไร
อ้าว ไง
ไหนไหนไหนอ๋อ ซอยนี้ โอเคทุกคน เจอจุดแล้ว no ไม่เจอแล้วทุกคน โอเค ไปจุดใหม่กัน โอเคทุกคน เรามาเจอจุดหนึ่งละ โอเค ทดสอบ no no way ไปต่อ หนึ่งล้านปีแล้วหลานผมยังไม่มาเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เปิดเพลงแล้วกันทุกคน ลิขสิทธิ์จะมาเปล่าวะ ไม่รู้แหละ เพราะว่า นี่ต้องอย่างเงี้ยทุกคนต้องอย่างเงี้ยเออ ไม่เข็ดว่ะ เนี่ยเป็นท่าไหนดี เออท่านี้ เขาว่าทุกคน เล่นซีวอลจริงด้วย ไหนๆเดี๋ยวหลานก็มาทุกคน เดี๋ยวเราอันนั้นเลยดีกว่า ไม่ได้ปะ
มึงดูสเต็ปกูดี เอาบอกพวกเด็กๆดูนี้
เนี่ยเนี่ย
มามามา
เฮ้อห้านี้ทุกคน
มาดูสเต็ปของพี่
อยากได้
ออกมาซีวอล์กพร้อมวินเทจคูจี้นี่ จักรจี้
พอพอพอไม่โดนจบคูณต่อ ไม่จบได้ทุกคน
กันไปที พวกกูปาร์ตี้กันแบบตีมึน
เอาจบภาพมาแต่ฟักแมน
มึงอยากได้อะไรเหรอพวกกูมีตึม มึงก็รู้ที่นี่หนองลีมึง เอาออกมาขยับคนละทีดิ ยกไปกับจังหวะกับดนตรี
อยู่เฝ้าทุกคนทำไมเด็กกลางวะ
ในเมื่อความสุขอยู่ที่วิธีคิดปลดปล่อยความอิสระนี้ให้กับชีวิต เพื่อกันคนละนิดเหยียบกันคนละนิดเพื่อบางคนจะแผงลิ้นเพื่อบางคนจะกรีดอันไหน
อย่างจ้าวะทุกคน
ที่ตัวจี๊ดกระทบกระทบมาซีออกมาโชว์สเต็ปจัดไปคนละตีน
ลิขสิทธิ์จะเล่นไหมพอพอทุกคน จะเล่นลิขสิทธิ์เล่นผมพอพอ โอ้โกไม่แกงหรอกไอ้สัสผมก็ชอบซีวอล์ก เศร้าอ่ะทุกคน ถ้า stream อ่ะ ขออนุญาต stream Discord แป๊บนะทุกคนนะ โอเคทุกคนผม stream Discord มาละ เล่นซีวอล์กมาทุกคนเออคือร้านขายไปเดียว ขายมาเล่นขายของอะไรล่างจอวะทุกคน รอนานหน่อยทุกคนจบภาพประมาณห้านาทีมั้ง ยังไม่ผิด เดี๋ยวรอไปทุกคน โหโคตรนาน ไม่ตายเลยซาร่าทุกคน นานเกิน แล้วทุกคนเราจะจองตรงนี้ทุกคน เราอย่าเข้าใกล้มากทุกคน เออประมาณเท่านี้แล้วก็ เฮ้ยนั่งบนลังดูเลยดีกว่าทุกคน นั่งเครียดเออเออ อ่าดีมากว่า นั่งเครียด กูว่าเครียดทุกคนเครียดมากเลยตอนเนี้ย ดี เครียดสมใจ นั่งเครียด ไม่กล้าจบก็หนึ่ง ไม่กล้าจบก็หนึ่งกูนั่งเป้าแล้วหนึ่ง
จึ๊บ
อันแน่ไม่ได้ดิ
จึ๊บ
อันแน่ไม่ได้ดิ <laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพตอนที่ผมได้นะทุกคนนะ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราก็มาถึงจุดที่ต่อไปละเออแหละ เอ้าไม่ได้อีก เงี้ยเอ้าได้เอ้าคืออะไรวะ งง จบไปหนึ่งเอ้าทำไมจบพลาด
พลาดแล้วนะ
พลาดดิมันมาดีเลยอะ เน็ตก็ไม่ได้ปิงแต่ว่ามันมาช้ามากไม่รู้เป็นไรมันหน่วงๆ โอเคไปจุดต่อไปทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้แล้วก็เจออีกจุดหนึ่งละ ยิงลงไป แถวไหนวะ เอ้ยแถวไหนเอานี่เจอแล้ว ดูดิ ติดไหมเนี่ย นี่ของแท้ใช่ไหมไม่มีมาใช่ไหมโอเค โอเคทุกคนไปจุดต่อไป โอเคทุกคนแล้วก็มาเจอจุดหนึ่งละ โอ้ยจกดีด้วย <laughs> ได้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 ต้องได้ทุกคน เอ้ย ทำไมวะฉันอุตส่าห์ทำได้แล้วเมื่อกี้เกือบติดแล้วว่าเกือบติดแล้ว ร้อง เกมร้อง น่าขอโทษนะน่าทำพลาดน่าขอโทษ
ไม่เป็นไรนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน
มีอีกตั้งหลายจุด
โอเคทุกคนเราก็มาเจอจุดหนึ่ง no พาน้าไปนอนด้วยก็ได้นะ โอเคทุกคนเราก็มาถึงจุดจกปูนเราอีกแล้วนะ แล้วก็ no way
นะนะมีสักสองร้อยไหม
ไม่มีเลย สองร้อยเหรอได้ได้เราเทแน่
โนโนเธอไปซื้อของจากสาว เดี๋ยวจะจีบสาวแล้วแบบซื้อของจากเขาไง
โอเคทุกคนก็ไปเจอกันจุดต่อไป
ที่ของจาก ซื้อของจากเขา
โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะคือ ก็ไม่มีใครพาไปจกปูนแล้วก็นั่นแหละหมดงานนะทุกคน นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปละบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.